สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับนับเข้าสู่ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ นี่ก็จะพามาดูสุดหล่อนะครับ สุดหล่อของเราครับนี่นะครับ ก็จะเป็นพลายบิลลี่นะครับ หนุ่มเหนือครับหนุ่มเหนือของเรานะครับ พลายบิลลี่นะครับ เชือกนี้นะครับ นี่ครับหนุ่มหล่อของเราอีกเชือกหนึ่งนะครับ ไอ้หนุ่มขุนแผนนะครับ ก็จะเป็นพ่อของ น้องแสนรักนะครับ กับน้อง แสนสวยนะครับ นี่แหละครับคุณพ่อนะครับ คุณพ่อของน้องแสนรักนะครับ กับน้องแสนสวยนะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง ตกมันนะครับ ตกมันหนักมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ อยู่ในช่วงหงุดหงิดนะครับ อาการตกมันนะครับ นี่ครับ คืออาการนี้ทรงนี้นะครับ ก็อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็โซ่ปลอกก็ขาดนะครับ โซ่ข้างหน้านะครับ ขาหน้าขาดนะครับ นี่ครับ เราเองก็ไม่กล้าเข้านะครับ เพราะว่าโซ่หน้าขาดนะครับ ปลอกข้างหน้าคู่หน้าขาดนะครับ นี่นะครับ หนุ่มเหนือครับพลายบิลลี่นะครับ ดูครับโอ้โห หูกลางใหญ่เลยนะครับ ไอ้หนุ่มขุนแผนนะครับ หนุ่มเหนือครับ หนุ่มหล่อนะครับ ก็ตกมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งเชือกนะครับ อยู่ที่นี่นะครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรานะครับ ต้นไม้ก็ล้มไปแล้วนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หักเลยนะครับ นี่ ปกติแล้วโซ่ของเขาจะถึงนี่ครับ ถึงต้นไม้นี่นะครับ นี่ครับ หัก หักต้นหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ หักต้นหนึ่งแล้วนะครับ พลายบิลลี่ของเรานะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ อาการพลายบิลลี่ให้ดูนะครับ ตกมันอยู่นะครับ พี่ควานก็เพิ่งให้น้ำเสร็จครับ เมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังเอาหญ้ามาให้นะครับ ให้หญ้าพลายบิลลี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นพี่ควานครับ ผู้ดูแลครับของพลายบิลลี่นะครับ ก็จะนำอาหารมาให้ช่วงเย็นนะครับ หลังจากที่ให้ดื่มน้ำให้กินน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะนำอาหารมาให้แบบนี้นะครับ ก็ตกมันได้เป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตกมันได้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับพลายบิลลี่ของเรา ช่วงนี้ตกมันเยอะนะครับเพราะว่าเข้าช่วงฤดูหนาวนะครับ ช้างตัวผู้ค่อนข้างจะตกมันเยอะนะครับ อืม นี่ก็จะอยู่ด้านบนนะครับเรา ไม่สามารถนำไปต้อนรับนักท่องเที่ยวได้นะครับเราก็จะมัดไว้อยู่ในป่านะครับอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ในความดูแลของพี่ควานนะครับ อยู่ใกล้ๆน้องแสนรักนะครับกับน้องแสนสวยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับบ้านของแสนสวย กับแสนรักอยู่นี่นะครับแล้วก็พลายเขาเขียวด้วยนะครับอยู่ที่นี่นะครับ นี่จะเป็นบ้านของเขานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับไม่ห่างครับ นักท่องเที่ยวไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับบริเวณนี้นะครับ เราห้ามนะครับเราไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมานะครับบริเวณนี้นะครับ ก็ต้องอ่านป้ายด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่จะขึ้นมานะครับ เราก็จะมีป้ายบอกครับเขียนไว้นะครับ เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ นี่พลายบิลลี่อ้วนตึ๊บเลยนะครับ หนุ่มเหนือนะครับหนุ่มเหนือ แต่ก่อนเขาอยู่ที่ที่เหนือนะครับเชียงใหม่นะครับสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ก็สวนสัตว์เชียงใหม่ก็เลย ให้มาอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ในความดูแลของพี่ควานนะครับ งาเริ่มที่จะยาวแล้วนะครับหนุ่มเหนือของเราครับ พลายบิลลี่ของเรานะครับ งาค่อนข้างที่จะยาวครับ หล่อเหลาเอาการนะครับไอ้หนุ่มลูกสองแล้วนะครับ นี่ครับ ฉายาของเขาไม่ได้เจ้าชู้นะครับแต่หน้าตาดีนะครับนี่ เขาไม่ได้ที่จะเจ้าชู้นะครับ อาศัยที่หน้าตาและก็รูปร่างนะครับพลายบิลลี่ของเรานะครับ คือข้อควรระวังนะครับเราอย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดนะครับอาการแบบนี้ครับทรงนี้นะครับ ก็ขนาด ปลอกขาหน้าหลุดนะครับเราก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปนะครับ ไม่กล้าที่จะเข้าไป ใส่นะครับเพราะว่าเขาตกมันอยู่นะครับ ก็ไม่มีใครกล้าเข้าเด็ดขาดนะครับอาการนี้ทรงนี้นะครับ แล้วก็ลมหนาวลมพัดวิววิวนี้ด้วยนะครับ ชวนให้พี่ช้างคึกมากนะครับอากาศแบบนี้นะครับ อืม น้ำมันไหลย้อยเลยนะครับอาบแก้มเลยครับทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ดีนะครับที่พี่ควานรู้ทันครับเลยเอามามัดไว้ที่ต้นไม้ใหญ่นี้นะครับ ปกติแล้วพลายบิลลี่จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่นอยู่บนฝั่งนู้นครับต้นไม้เล็กนะครับ ก็เลยพี่ควานผิดสังเกตนะครับก็เลยได้ย้ายมาอยู่หลักใหญ่นี้นะครับก่อนนะครับ ไม่งั้นหน้างานเข้าเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นมีแต่ต้นไม้เล็กๆนะครับที่เรามัดไว้นะครับ เราเลยมามัดไว้ฝั่งต้นไม้ฝั่งนี้แทนนะครับพอมัดได้ต้นนี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ ตกเลยครับ ก็ไหลออกเลยนะครับ ก็สวนสัตว์ของเราก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับทุกวันนะครับ สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ มาดูพี่ช้างมาดูพี่ควายนะครับแล้วก็สัตว์อื่นๆอีกมากกว่าสองร้อยชนิดนะครับที่อยู่ในสวนสัตว์นี้นะครับ สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ คือเรามีเพจด้วยนะครับเพจครอบครัวตัวกลมนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจครอบครัวตัวกลมได้นะครับ หรือจะติดตามทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับช่องชอช้างพาเพลินนะครับ นี่นะครับช่องของเรานะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ก็สามารถกดติดตามกันได้นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สุดหล่อครับสุดหล่อตกมันนะครับสุดหล่อของเรา อยู่ที่นี่ก็อากาศไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่นะครับ ก็ หนาวนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าไม่หนาวมากนะครับอากาศก็กำลังดีนะครับ เราเฝ้าระวังเป็นอย่างดีนะครับพี่ช้างตกมันเราที่นี่นะครับ เพราะว่าอยู่ในเขตสวนสัตว์นะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับ ด้านล่างนะครับ คือเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นะครับ ที่จะหลุดหรืออะไรลงไปข้างล่างนะครับ เราเฝ้าดูเป็นอย่างดีนะครับ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ หรือติดตามที่เพจก็ได้นะครับ เพจครอบครัวตัวกลมนะครับ สวัสดีครับ